ข่อยให้ล้านเปอร์เซ็นต์อาจารย์บอกว่าให้เท่าไหร่ค่ะ
500,000
ข่อยให้ไปเลยล้านเปอร์เซ็นต์เก้ามาค่ะ
ใช่ แม่ค้าตำหมักหุงนะครับ ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้ถูกเยอะครับ นี่
เปิดโตค่ะเปิดโตค่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้วออกสื่อแล้วครับ สวัสดีครับKokkokNews ครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มีขบวน รำแก้บนนะครับจากแม่ค้าส้มตำร้านประจำของผมนะครับเขาโชคดีกำลังแห่มาเดี๋ยวจะไปรับก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวจะไปรับขบวนนางรำ นี่ตอนนี้อยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่ นะเดี๋ยวจะไปรับก่อนนะครับโน่น เป็นแม่ค้าส้มตำที่ผมซื้อกลับบ้านไปกินทุกวัน ตำส้มตำอร่อยมากนะครับเจ๊ตีดเจ๊ตีด ว่างี้ครับตำแหลก เนี่ย เขาถูกเยอะมากนะครับ เมื่อวันที่30เขาบอกผมว่าเขาฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ91เนี่ยครับ ตอนนี้ผมจะสัมภาษณ์เขายังไม่ให้สัมภาษณ์เขาว่ารอเลขออกก่อน เดี๋ยวกว่า มันไปทับอาจารย์ให้500,000% แต่เขาให้ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เขาให้ล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อวานนี้ตอนที่รัฐบาลไทยออกเขาก็ดีใจเขาลบขับรถมาตรงลานจอดรถเนี่ยครับโอ้ถูกเยอะมากดู เอ๊ ส้มตำอืดหรือยังผมโทรมาสั่งส้มตำเขาบอกว่ากำลังแห่ เขาจะเอาส้มตำมาส่ง เดี๋ยวมารับ โอ้เลยดู โอ้เนี่ย โอ้ไหนไหนไหน น่าคนถูก เนี่ย
ดันกองก็ห้องไงเนี่ยมักดันรถแห่เด้
เนี่ย รอรถแห่จะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ให้ออกสื่อแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ให้สัมภาษณ์แล้วใช่ไหม ถูกเยอะไหมครับ
หลายอยู่ค่ะมาตะกวนนี่แหละ
หลายอยู่ ใส่ตำบักฮุงผม
มาแก้บนค่ะว่าสิมาล้ำถวายเพิ่นปูมากค่ะค่ะ
นี่นะครับใส่ละตำบักฮุงผมนะ โอ้นี่เห็นไหมนี่ นี่ขาประจำผม
50 บาทเด้อค่ะดิ
50 บาทนะครับได้เยอะมากแล้วก็อร่อยมากครับนี่แม่ค้าส้มตำนะครับนี่โอ้ เอาวางไว้ที่เดิมก่อนครับ นี่ส้มตำอร่อยมากร้านอาจารย์น็อตตี้นะครับ ถ้าใครมาแล้วต้องชิมต้องกินนะครับอร่อยนี่วันนี้โชคดี
วันนี้พิเศษเลยครับ
นี่
ถูกมา8 งวดแล้วครับ
ตึง เนี่ย
ส้มตำแซ่บ ส้มตำแซ่บนะครับ นี่ก็ถูกครับ ถูกกันทั้ง ตำหนักนะครับ
นั่นยางเร็วๆเนี่ยเข้ามา <laughs> อ่ะ เนี่ย นั่น
ทีมงานรถแห่นะครับ
แม่ค้าส้มตำถูกเยอะนะครับเนี่ยแม่ค้าส้มตำร้านอาจารย์น็อตตี้ ตำด้วยปลาร้าอาจารย์น็อตตี้นะครับแซ่บแซ่บ เนี่ยลำถวายปู่องค์ดำนะครับ เนี่ย ม้วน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 
ประมาณ ลูกศิษย์ที่ไม่ศรัทธาอาจารย์นะครับ
เนี่ย
งวดนี้นะครับ งวดต่อมานี่ขอให้ปังๆเหมือนเดิมนะครับ
เนี่ย
รางวัลที่หนึ่งค่ะรางวัลที่หนึ่ง
อันนี้แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับอันนี้แม่ค้าก๋วยเตี๋ยว
งวดหน้ารางวัลที่หนึ่งค่ะ
เอาละนาละว่าดีหนึ่งครับ
งวดหน้าเสียวไหลก็
สีชมพูแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวนะครับใครมาอยากกินส้มตำก็ อยากกินส้มตำก็ร้านส้มตำอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากนะครับที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้ครับ อ้าว
ดันรถไว้
<laughs> นี่ เร็วๆเร่งเวลาหน่อย ม้วนม้วนม้วน บ่แม่นมาจ้างนางลำเด้อมาให้ค่าส้มตำครับ <laughs> ค่าส้มตำ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไม่ได้ไม่เห็นอะไร ทอนไป นี่ค่าส้มตำนะครับ <laughs> ส้มตำกลับบ้าน ส้มตำ <laughs>
ว่าได้ยังไงที่
มีแต่แม่ค้าล่ะสิเลี้ยงฟรีเป็นบ่ล่ะแม่ค้าถือ ครับ <coughs> เอาเพลงเก่านี่เด้ออย่าเอาเพลงติดลิขสิทธิ์เด้อนี่ ส้มตำ50 บาทอร่อยอร่อย กลับกินบ้านทุกวันเลยนะครับนี่ อร่อยมากครับแยกเครื่องเรียบร้อยนะครับไม่มีอืดครับ ไม่มีอืด
รับ
อร่อยเลย อ้าว นี่อาจารย์ก็มาร่วมแก้บนด้วยนะครับ เขาฟันธง1,000,000%นะอาจารย์ แม่ค้าส้มตำน่ะฟันธง1,000,000%นี่ ดู
แก้บนตี
แก้บนถูกเยอะ
300บ่ได้ได้แม่ลงบ่ได้
เนี่ย เนี่ย ยังมาไม่ถึงนะครับนะ มาแล้วนะครับมาแล้วมาใกล้แล้วเนี่ย นางรำแม่ค้าส้มตำนี่นี่ดูดูดูนี่นี่นี่ ดูดูดู นั่น นั่นโอ้ อ่ะ อ่ะ <laughs> ม้วนม้วนนะครับ รำแก้บนของแม่ค้าส้มตำร้านอาจารย์นอตตี้นะครับ ถูกเยอะนะครับแม่ค้าส้มตำถูกเยอะนะแม่ค้าส้มตำชุดดำนะครับ ฟันธง9 ล้าน% นะครับ
นะครับคนถูกนะแก้ต่างกันสัมภาษณ์อยู่เลยเดี๋ยวเราสัมภาษณ์
แม่นบ่ แม่นบ่ ไปว่าจังไหน
ให้ก็
อาจารย์ให้เท่าไหร่คะ
9 ล้าน%
คอยให้ล้านเปอร์เซ็นต์อาจารย์บอกว่าให้เท่าไหร่คะ
500,000
คอยให้ไปเลยล้านเปอร์เซ็นต์เก้ามาค่ะค่ะสุดยอดแล้ว
ใช่
เก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ได้อาจารย์ให้เก้าเก้าเท่าไหร่นะคะห้าเท่าไหร่
500,000
คอยให้9 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งบนทั้งล่างค่ะ
วันนั้นน่ะ วันนั้นผมไปซื้อส้มตำแม่ค้าบอกว่าค่อยให้ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าอย่างนี้
พยานค่ะ
พยาน เขาพูดก่อน
นี่
เลขออก
เฝ้าก้อนเลยค่ะนี่พยานได้ก็ก้อนนิ้วเนี่ยค่ะ
ผมขอสัมภาษณ์แล้วเขาวันนั้น
มาแก้บนมานี่นะคะ ปกติพอเห็นหน้าหรอก ปกติแม่ค้าจะบอกโตค่ะ
แม่ค้าจะบอกออกซื้อเมื่อนี้แม่ค้าเปิดตัวแล้วครับ
ตัวแล้วค่ะ
แม่ค้าเปิดตัวแล้ว
ข้าวก๋วยเตี๋ยวค่ะอันนี้ตำบักหุ่งค่ะ
แม่ค้าตำหมักหุงนะครับที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้ถูกเยอะครับ เนี่ย9 ล้าน% นะครับเขาฟันธง
เข้าไป
เนี่ยจัดไป นี่ครับ แม่ค้าชุดดำนะครับ เป็นแม่ค้าส้มตำร้านประจำของผมเลย
ถูก500แล้วก็3ใบ9 1 ล้านเปอร์เซ็นต์
แม่ค้าฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์
ไม่ไล่สดได้ดิ
แม่ค้าฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
เป่าแคน
เป่าแคน
เป่าแคนเป่าแคน
เอา <laughs> เป่านานๆหน่อยอาจารย์เป่านานๆหน่อย
คนที่เศร้าไหวเลยเนี่ย
ไม่สำรวมเลย ท่าน ไม่สำรวมเลย ไม่สำรวมเลยอาจารย์เป็นอาจารย์ได้ไงไม่สำรวมเลย
ไม่สำรวมเลยครับไม่สำรวมเลยวันนี้
คอมเมนต์
ให้กี่เราเข้าด้วย
ม่วนม่วนครับ
รอบสุดท้ายรอบค่ำรอบค่ำ แก้บนด้วยแม่ค้าร้าน
แก้บน9ล้าน% ของแม่ค้าส้มตำ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ใครมาแล้วต้องกินนะครับกินส้มตำร้านอาจารย์นอตตี้แล้วก็รวย นี่ครับแม่ค้าส้มตำชุดดำครับ
บอกด้วยบอกทุกคน
แก้บนนะคะ เปิดตัวค่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้วออกสื่อแล้วครับ
เอาพี่ครับ
ไหนพี่บุญธรรมอยู่ไหน
โอ้เจ๊
เมื่อกี้ฟ้อนแล้วไง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
อาชีพบอกมา ช่องไหนไล่สดเนี่ยหรืออาชีพบอก
ช่องผมไล่อยู่
ผมไล่ผมไล่ครับ ผมก็ปิด